ภายหลังการเกิดบิ๊กแบง เอกภพจะขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว เกิดอนุภาคมูลฐานในกลุ่มควาร์ก เลปตอน อิเล็กตรอน และนิวทริโน พร้อมกับเกิดปฏิอนุภาคของอนุภาคดังกล่าว เอกภพอยู่ในสภาพที่เป็นของผสมที่เรียกกันว่า ฮอตซุป หลังเกิดบิ๊กแบงประมาณ 10 ยกกำลังลบ 6 วินาที อุณหภูมิของเอกภพลดลง ควาร์กเกิดการรวมกันเป็นโปรตอนและนิวตรอน หลังเกิดบิ๊กแบง 3 นาที อุณหภูมิเอกภพลดลงเหลือประมาณ 100 ล้านเคลวิน โปรตอนและนิวตรอนรวมตัวกันเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม 300,000 ปีหลังจากเกิดบิ๊กแบง อุณหภูมิยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง จนเหลือเพียง 10,000 เคลวิน และเกิดธาตุแรกๆของเอกภพขึ้น ได้แก่ ไฮโดรเจน และฮีเลียม แสงสว่างแรกของเอกภพเริ่มส่องประกาย 1,000 ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง กาแล็กซีจึงเริ่มถือกำเนิดขึ้น โดยมีธาตุไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นสารเบื้องต้น ในกระบวนการเกิดดาวฤกษ์ในยุคแรกๆ